ติ๊กเจษฎาภรณ์ถึงกับงง-ชี้แจงแล้ว ชื่อโผล่เป็นกกบห.พรรคการเมือง คนดังอีกเพียบเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน พระเอกชื่อดัง ติ๊กเจษฎาภรณ์ผลดี ได้ทวิตภาพที่กำลังเผยแพร่กันในโลกออนไลน์ เป็นภาพที่อ้าง เป็นของพรรคไทยพัฒนา พร้อมเปิดรายชื่อหัวหน้าพรรค และกรรมการบริหารพรรค โดยเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมากมาย โดยเอกสารดังกล่าว อ้างถึงกรรมการบริหารพรรคการเมือง เริ่มจากนายสุภชัยพานิชภักดิ์ เป็นหัวหน้าพรรค พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญ เป็นรองหัวหน้าพรรค รวมถึงคนดัง และมีชื่อเสียงอีกหลายคนที่เข้ามาอยู่ในรายชื่อที่อ้างขึ้นมาด้วย ในจำนวนนี้รวมถึงพระเอกชื่อดัง ติ๊กเจษฎาภรณ์ ที่มีชื่อโผล่เป็นกรรมการบริหารพรรคด้วย ทำให้ติ๊กเจษฎาภรณ์ต้องออกมาชี้แจงผ่านทางทวิตเตอร์ โดยได้ระบุว่า ผมไม่ได้มีส่วนในเรื่องของพรรคการเมืองนี้ ไม่ได้เกี่ยวข้องแต่อย่างใด และไม่ได้เล่นการเมือง เอกสารฉบับนี้เป็น Fake News นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ